ครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับ โอ้โห ผมได้เห็น <coughs> โพสต์นี้นะครับของใหม่ชาละวันแล้วก็ รู้สึกนะครับนะ จุกแทน ป้าข้างส้วมจริงๆเลยสิครับนะ เกิดอะไรขึ้นสิครับ วันนี้นะครับนะ ป้าข้างส้วมนะครับนะ ปิดตำนานป้าข้างส้วม ต้องเจอแบบนี้ครับ ต้องเจอยังใหม่ชาละวัน นะครับ ต้องเจอใหม่ชาละวันทุกทุกทุกคลิปทุกโพสต์ต้องเจอสวนกลับแบบเนี้ย อีป้าข้างส้วมแม่งมโนครับ มาโพสต์นะสิครับ เจอคอมเมนต์ที่ว่าดูเหมือนเขียว แป้งเป็นการทำคอนเทนต์ พี่น้องทะเลาะกันอ่านแล้วเจ็บจุกมากกว่าหลายคนที่ติงว่าทำไมอีกูเกรงใจคนร้อยเกิน ไม่กล้ากับคนร้อยเกิน ก็มึงไม่กล้าไงใช่ปะ อยากเรียนอย่างนี้นะคะ มันไม่มีอะไรจุกใจไปฝาก น้องประจานพี่นะครับ น้อง นะครับ คุณเชื่อไหมคะ การเป็นตัวของ นี่คือสิ่งที่อีป้าข้างส้วมนะครับ ได้เอามาโพสต์นะสิ ล่าสุดนะครับนะโอ้โห จระเข้นะครับเอามาฟาดทันฟันเลย นะถึงอีป้าข้างส้วมนะครับ คือโพสต์ไม่ได้ดูอะไรเลย โพสต์ไม่ได้ดูตะกะอะไรเลยสิครับนะโพสต์ไปเรื่อยเปื่อย นะครับ คุณเชื่อไหมการเป็นตัวของตัวเราเองซื่อสัตย์กับความคิดของตนเอง มันยากมาก ยากตรงไหนดอก แค่มึงไม่บิดอะแค่มึงเล่าข่าวตรงไปตรงมามันก็จบแล้ว มาครับหลังนั้นครับจระเข้ได้มีการสวนกลับทันฟัน บทนางแบกแต่ชอบเล่นเป็นนางบิด และนางโง่ คดีเขียวกับแป้ง เอกสารระบุชัด ไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความกันแล้ว ภาษาชาวบ้านเรียกทำยอม กันในศาลสั้นๆ คือแป้งจ่ายครบ และยอมขอโทษเขียวถอนฟ้องให้ เห็นเอกสารหรือยังอีป้าข้างส้วม เขียวส่งให้ดูทั้งหมดหรือยังยัง คือเขียวมันไม่ส่งอะไรให้แล้ว ส่งให้ก็เอาไปบิดทำให้เสียรูปคดี นะครับอาจจะโดนละเมิดศาลได้นะ ผมเชื่อว่า มันมีข้อตกลงอะไรกันอยู่เรื่องการละเมิดศาลเนี่ยผมเชื่ออย่างนั้นนะมันมีข้อตกลงกันอยู่ นะครับเขียวก็เลยไม่ส่งให้เพราะส่งให้ปุ๊บเนี่ย อีแม่นอกไส้ก็จะเอาไปบิดอีก เอาไปพูดนะครับ แล้วก็ทำให้แป้งได้เปรียบเข้าใจปะ เขียวมันก็เลยเลือกที่จะไม่ส่งเขาประนีประนอมยอมฟาร์มกันแล้ว แต่อันนี้ก็เล่นบทโอ้โหจะเอาไอ้แป้งไอ้แป้งมึงโดนแน่แป้งมึงโดนแน่นะครับ โอ้ FC ของเขียวและของแป้ง ที่ยังมาเยอะๆด่านไปด่านมายุคนทุกแน่อยู่ว่า นะครับนะ ปัญญาอ่อนทั้งสองฝ่าย พี่ฟ้องน้องเชื่อปะ พี่มันจะแค้นน้องแค่ไหน อยากเห็นมันติดคุกมากเท่าไหร่ และยิ่งถ้าศาลลงจำคุกไม่รอลงอาญา คนที่ช้ำใจที่สุดก็คือเขียว ไม่ใช่แป้ง แป้งเต็มที่ก็ขอประกันตัวมาต่อสู้ ถ้าแย่สุดศาลไม่ให้ประกัน มันก็ต้องก้มหน้าใช้กรรมไปในคุกแค่นั้น แต่คนที่ต้องตกนรกตัวจริงคือเขียว เพราะพ่อแม่พี่น้องคง สาปส่ง และคนในสังคมก็ต้องตำหนิว่าเป็นคนฟ้องน้องชาย เอาน้องชายเข้าคุก จิตใจมึงทำด้วยอะไร มองภาพออกหรือยังฮะอีบ้าข้างส้วม มึงมองภาพออกหรือยัง จริงนะครับผม จริงอันนี้จริงนะ ถ้าเอาแป้งเข้าคุกนะ สังคมก็จะประณามเลยนะครับ เฮ้ยนี่มันน้องมึงนะ คานตามมึงมานะ มึงทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มึงทำได้ลงคอเหรอ ในมุมมองของศาลนะครับ ถึงเขาต้องการให้จบกันด้วยดี นะครับ ประนีประนอมยอมฟาร์มกันเพื่อเห็นแก่พ่อแม่ เพราะคนที่เสียใจที่สุดอะไม่ว่าใครจะแพ้ชนะก็คือ พ่อแม่ทั้งสองคน หัดมองอะไรให้ฟังกว่านี้บ้างนะ แม่อีป้าข้างส้วม แกจะตุยห่าอยู่ละ อีภาควิจารณ์อะไรหัดขอข้อมูลจากเขียวบ้าง มองมุมคดี มองแง่สังคมบ้างว่าอคติอะ ที่มีต่อแป้งอะลงบ้าง นะครับ แล้วสายตา และความฉลาดจะมีมากขึ้น นะ คดีเขียว คดีนี้ถ้าเขียวชนะ ก็เท่ากับ ดำแพ้ ถ้าแป้งชนะ ก็เท่ากับ แป้งแพ้ และคนที่แย่ที่สุดคือ ตากับยาย ไม่ใช่เอามันนะ เอาสะใจกองเชียร์จำไว้ นะครับ เขียวอาจจะมีแม่นอกไส้ที่ดูเหมือนปกป้องนะ แต่แท้จริงแล้วคือจอมทำลายล้างชัดๆ ปกป้องยังไง ปกป้องจนลูกนอกไส้ไม่เหลือใครสักคนหนึ่ง เพราะตะกะห่วยๆ ความคิดเฮงซวยแบบนี้ไง สภาพถึงเป็นทุกวันนี้ โอ้โห ป้าแมวคอมเมนต์คนแรกเลยครับว่านะ คนทั้งโลกประจานไม่เจ็บ เจ็บแต่กับไอ้แป้งคนเดียว เพราะบานต้องการทำลายไอ้แป้งคนเดียวสนองอะไรในใจหรือยานนี่ ชัดเจนที่สุดไม่ต้องหมุนเสา นี่นะครับ คืออีแม่ข้างส้วมเนี่ย อีแม่ข้างส้วมหรืออีป้าข้างส้วมเนี่ย วันๆไม่ทำอะไร หาแต่รองเท้า หาแต่เกิบ ให้เก็บอีลูกคนเดียว เชื่อกันหรือยัง คือมันไม่มีทางหรอกไอ้สิครับมันก็ต้องยอมฟังอะถ้าเขียวมันทำให้แป้งติดคุกเนี่ยสังคมก็รุมประณาม เข้าใจปะ แต่ตอนนั้นน่ะอีเขียวมันลั่นไปว่าจะเอาแป้งให้ได้จะเอาแป้งเข้าเพื่อเอาใจ FC ครับเพื่อเอาใจ FC แล้วทุกวันนี้เป็นไงครับเงินที่มันฟ้องได้มามันก็ไม่คืน FC นะ ก็เหมือนกับไอ้60,000นั่นน่ะไอ้6 คนนั้นน่ะ เห็นหรือยังอ่ะมันก็ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพวกคุณก็ถูก พวกคุณถูกหลอกแล้วพวกคุณถูกหลอกเล่าอ่ะเข้าใจปะ ไม่เข็ดไม่จำสักทีหนึ่ง เข้าใจปะ เอาเลยครับพวกมึงจะอะไรก็แล้วแต่พวกมึงแต่คดีเนี้ย ศาลไคฟงเขาก็เห็นถึงความหนักใจของพ่อของแม่ นะครับเขาต้องยอมให้ไกล่เกลี่ยอยู่แล้วจริงไหมครับ นะครับแต่อีแม่นอกไส้ก็พูดเอามันโอ้โหพูดเอาแต่คอนเทนต์ไม่ได้มีความจริงอะไรเลย โดนจระเข้โดนใหม่ชาละวันตบหน้ากี่ครั้งแล้วผมถามหน่อย ฮะ นี่ความจริงในคดีของดำกับแป้งมันอยู่ที่นี่ นะครับ ไม่รู้มันเอาตรรกะอะไรคิดนะอีแม่ข้างส้วมเนี่ย นิทานครับนิทานครับย้ำให้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะเรื่องสมมุติเนาะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าครับ คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด จำเอาไว้นะครับทุกท่าน